สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่องไฮเปอร์โบลานะครับ Hyperbolas นะครับ Standard Equation of a Hyperbola 1/1 นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับไฮเปอร์โบลาที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิดนะครับ ไฮเปอร์โบลาที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิดครับ และก็จุดเด่นมันนี่คือว่าแกนตามขวางนะครับหรือแกนเอกนะครับ horizontal นะครับ transverse axis เนี่ยครับอยู่ในแนวนอนนะครับ เราจะมาหาจุดยอดจุดโฟกัส จุดปลายแกนสังยุค ความยาวตามแกนตามขวางหรือแกนเอกนั่นเองครับ ความยาวแกนสังยุคแกนโทนะครับ ความยาวเลตัสเรกตัม แล้วก็สมการเส้นกำกับนะครับ เนื้อหาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ โอเคครับเข้าสู่บทแกนตามขวางในแนวนอนนะครับ a มากกว่า 0 b มากกว่า 0 จุดศูนย์กลางอยู่ที่ 0 ตัวอย่างนะครับนี่นะจุดศูนย์กลางที่ 0 0 จุดยอดใช้เป็นตัว v นะครับจะมี 2 คู่ดับคือ a 0กับลบ a 0 จุดโฟกัสมี 2 จุดนะครับสัญลักษณ์ใช้ตัว f ก็คือ คู่ดับ c 0แล้วก็ลบ c 0 จุดปลายสังยุคนะฮะ ก็คือ 0b แล้วก็0ลบ b แกนตามขวางก็คือแกนเอกนี่ครับแกนเอกนะครับตามขวางนะครับจะยาว 2a หน่วยนะครับ แกนสังยุคหรือแกนโทนะครับจะยาว 2b หน่วย นะครับภาษาอังกฤษ conjugate axis นั่นเอง ต่อไปลาตัสนะครับเลตัสเรกตัมก็คือส่วนของเส้นตรงที่ผ่านโฟกัส และตั้งฉากกับแกนตามขวางเดี๋ยวค่อยดูอีกทีครับนะ ข้อ 7 ความยาวลาตัสเรกตัมก็คือ 2b กำลัง2ส่วน a นะครับ สมการเส้นกำกับ asymptote นะครับ y เท่ากับบวกลบ b ส่วน a คูณ x นะฮะ สุดท้าย 9 เท่ากับ 9 นี่ครับก็คือ c กำลัง2เท่ากับ a กำลัง2บวก b กำลัง2ให้สังเกตดีๆครับไฮเปอร์โบลานี้ c กำลัง2เท่ากับ a กำลัง2บวก b กำลัง2บทนิยามไฮเปอร์โบลานะครับคือเซตของจุดทั้งหลายในระนาบก็คือนะครับ จุดนี้นะฮะ p x y นะ ซึ่งผลต่างของระยะทางจากจุดเหล่านั้นไปยังจุด คงที่ 2 จุดแต่นี่คือ f1 f2 นี่คือจุดคงที่ 2 จุดห่างจุดจากจุดศูนย์กลางเท่ากัน ถ้าผู้ใส่กราฟเข้าไปนะครับจะเห็นชัดเจน ตัวนี้ครับเห็นไหมฮะ นี่คือจุดใดๆนะครับบนระนาบนะครับ ผลต่างนะครับจาก p f1 กับ p f2 เนี่ยจะมีค่าเท่ากับค่าคงตัว นะครับตลอด นะครับไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็ช่างนะครับ ถ้านั้นคุยหาขนาดก่อนคราวนี้เรามาทบทวนนิดนึงว่าจากจุด อันนี้เรียกอย่างว่าจุดโฟกัสนะครับมาถึงจุดศูนย์กลางเนี่ยตัวเนี้ยเขาให้ยาว A หน่วยยาว C หน่วยขอไปครับตัวนี้ยาว C ยาว C ทั้งสองข้างครับซ้ายและขวานะครับ จุดที่มี2จุดกับยาว C ต่อไปจากจุดครับ จากจุดศูนย์กลางมาถึงจุดนี้จุดยอดเนี้ยนะครับเขายาว A หน่วยตรงนี้ยาว A หน่วย ยาว A ตรงนี้ก็ A ครับ ทันนะครับ คราวนี้ถ้าคุณจะเลื่อน จุด P นะครับใดๆนะครับ ในระนาบเนี้ยเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ คุณเลื่อนมาคุณเลื่อนไปตรงนี้ มาที่จุดยอดนี่เลยครับตรงนี้เลยครับเป็นแนวเส้นตรงนะครับจะดูง่ายขึ้น คราวนี้คุณหาความยาวนะครับ ความยาวของ PF2 PF2 นี่ครับ มันก็เกิดจากอะไรครับ เกิดจาก C ถูกไหมครับ C ตรงนี้ C ทั้งหมดนี่ฮะบวก A ตรงนี้ถูกไหมครับสังเกตไหม พัน PF2 นะครับ ตรงนี้นะ PF2 เท่ากับ A บวก C ต่อไป PF1 ตรงนี้ครับ PF1 ตรงนี้นะ มันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจาก C ลบ A ถูกไหม ได้ C ลบ A นี่ครับ แล้วก็ได้กับ PF1 เท่ากับ C ลบ A อ้าวคราวนี้ผลต่างกับผลลัพธ์ถ้าคุณที่ตั้งนะ PF1 ตั้งก็ C ลบ A ตรงนี้นะโอเคนี่เลยนะ C ลบ A ในค่าสมมุติก่อนได้ครับ ลบ ค่าสมบูรณ์ของ PF2 ก็คือ A บวก C ทันนะครับ ได้เลยครับ C ลบ A นะครับ C มันมากกว่า A อยู่แล้วครับมันก็ได้ ก็มี C ลบ A ต่อไปนี้ปลดค่าสมบูรณ์ไปลบเลยครับลบ A ลบ C ถูกไหมครับ มันได้อะไรครับ ได้ลบ 2A นะครับแต่มันก็อยู่ในค่าสมบูรณ์อยู่นะครับใส่ค่าสมบูรณ์ทีหนึ่ง ตามไปนี่ครับสูตรนะเอาใส่ค่าสมบูรณ์ใหญ่ทีหนึ่งครับ ค่าสมบูรณ์ มันก็ได้ค่าคงที่คืออะไรครับ 2a นั่นเอง โอเคครับตรงนี้ครับถูกต้องนะพูดง่ายๆว่าผลต่างนะครับผลต่าง ของนะครับจากจุด P นะครับ P ไปยังโฟกัสนะครับ P ไปยังโฟกัสทั้งสองเนี่ยได้จุดคงที่ครับ PF2 ลบ PF1 ก็ได้นะครับจะพูดยังไงก็ช่างนะครับคำตอบไม่ได้ค่าคงที่ นี้นั่นเองจะเขียนว่า PF1 ลบ PF2 ก็ได้ครับก็ได้ค่าคงที่เหมือนกันค่าคงที่นี่ก็คือ 2a นั่นเอง นี่คือที่มาของไฮเปอร์โบลาถูกไหมครับไม่ว่าในเรื่องจะไปตรงไหนก็ช่าง ค่าคงที่ก็เป็น 2a ตลอดนะครับ โอเคครับได้นะครับ ข้อ1ครับสมการไฮเพอร์โบลานะครับจงหาจุดยอดจุดโฟกัสความยาวแกนตามขวางหรือแกนเอกนะครับความยาวแกนสังยุคหรือแกนโท ความยาวเลตัสเรกตัมและสมการเส้นกำกับพร้อมเขียนกราฟ สมการให้มาครับ x กำลัง2ลบ2กำลัง2ส่วน ลบ y กำลัง2ส่วน3 2 1นะครับ นี่คือรูปไฮเพอร์โบลานะครับเราดูรูปมาตรฐานครับนี่คือรูปมาตรฐานไฮเพอร์โบลานะครับ ถ้าขึ้นที่ x กำลัง x ก่อนนะครับขึ้น x ก่อนก็แสดงว่า แกนเอกขนานแกนนอนนะครับแกนตามขวางขนานแกนนอนนะครับพูดง่ายๆนะครับถ้าขึ้นใน y ก่อน y กำลังสองก่อนก็แสดงว่าแกนเอกหรือแกน ตามขวางเนี่ย มันขนานกับแกน y นะครับ โอเคครับอันนี้คือ x ก่อนแสดงว่าขนานแกน x หรือแนวนอนนั่นเองนะครับ นั้นสรุปว่า a ก็คือเลขนะครับ2ได้ a นะครับ a เท่ากับ2บวกลบ2ครับนี่มัน a กำลัง2เท่ากับ4ถูกไหมครับจริงๆ a กำลัง2เท่ากับ4พัน a เดียวได้บวกลบ2นะครับต่อไป b กำลัง2เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ9เลยนะครับ9 b เดียวได้ บวกลบ3นะครับต่อไปหา c ครับเราทราบว่า c กำลัง2เท่ากับอะไรครับ a กำลัง2บวก b กำลัง2แทนค่าไป a กำลัง2ก็คือ4 b กำลัง2คือ9ถูกไหมครับ4บวก9ได้13ตรงนี้ได้13โอเคนะครับพัน c เดียว c เท่ากับบวกลบ รูท13นะครับ ทันไหมครับรูท13ครับ โอเคนะครับ a ได้2ถูกไหมครับนี่ครับความยาว a 2มีทั้งซ้ายและขวานะครับ พันพิกัดที่เกิดขึ้นนี่ครับดูนี้นิดนึงครับ จุดยอดอยู่ที่ a บวกลบ a 0ได้ทีนี้ครับเห็นไหมใส่จุดยอดครับ มี2ที่ไหม ตัวนี้2 0แล้วก็ลบ2 0นะครับอ้าวก็ใส่พิกัดนะ นี่ครับ ทันนะครับไม่งงนะจุดยอด ต่อไปจุด C ครับจุด C จุด C นี่ครับ รูท13มีค่าประมาณ 3.61 นะครับนี่ครับว่าจากจุดศูนย์กลาง มานี่ครับทางขวาแล้วก็ทางซ้ายมี2ทางครับตัวนี้จุดก็ได้เป็นอะไรครับ จุดโฟกัสก็คือ 3.610 และด้านซ้ายคือลบ 3.610 เหมือนกันนะครับเราใส่พิกัดครับ ทันไหมครับได้แล้วนะ ไม่งงนะครับ ตัวนี้คือรูท ลบรูท13ตัวนี้คือรูท13โอเคไม่งงนะครับตัวนี้คือค่า c นี่ค่า c แค่ตรงนี้คือค่า a ตรงนี้คือ a ต่อไปครับ แกนโทครับแกนโทหรือแกนสัญยุคครับ ก็คือนะครับ 0b ถูกไหมครับ 0b กับลบ 0b ครูก็ใส่พิกัดเลยครับ นี่ครับ ได้ครับ b มันคือ 3ถูกไหมครับ b มันคือ3ลบ3อันพิกัดได้คือ0 3แล้วก็0ลบ3นะครับ ตอนเราตีตารางครับในการเขียนกราฟไฮเพอร์โบลาต้นเราก็ใช้ตรงนี้แหละครับมาเขียนครับ ครับ นี่ครับ ตีตารางขึ้นมาเห็นไหม เอาความยาวแกนเอก ความยาวแกนโทเห็นไหม แกนโทยาวเท่าไหร่ครับยาว6แกนเอกยาว4เห็นไหมครับตรงนี้ตีเป็นตารางสี่เหลี่ยมขึ้นมา เสร็จแล้วเราเขียนเส้นกำกับลากเส้นเชื่อมตรงนี้ครับเส้นตรง2เส้นเขาเรียกว่าเส้นกำกับครับกูลากเชื่อมเลยครับ นี่ครับ เส้นกำกับมีจะมี2เส้นนะครับ ลากเชื่อมเสร็จแล้วไฮเปอร์โบลาอยู่ตรงนี้ครับเส้นจะอยู่ เข้าใกล้ชิดนี่มาครับ แล้วก็ผ่านจุดยอดตรงนี้ครับ นี่ครับตอนนี้เป็นเส้นกำกับ กราฟจะไม่เลยเส้นกำกับนะครับอย่างนี้ ทั้งซ้ายและขวาครับ ผู้เขียนกราฟครับ ปั๊บนี่ครับเห็นไหมครับ ไฮเปอร์โบลาผ่านจุดยอดเห็นไหมจุดยอดในจุดยอด2ทางนะครับ นะครับอันนี้คือเส้นกำกับจะกำกับไว้ สังเกตกราฟจะไม่เลยเส้นกำกับออกไปจะอยู่ในช่วงของเขานะครับอยู่ในช่วงของเขาเลยนะครับ ทันนะครับคราวนี้ เส้นกำกับหาได้ไงครับ หาได้จากสูตรนี้ครับ y เท่ากับ บวกลบ b ส่วน a คูณกับ x นี่ครับ b เราทราบแล้ว b คือ3เราเอาค่าบวกครับ b ตรงนี้ครับนี่คือครับค่า b นะ b ไม่ได้3นะครับ ก็เป็นบวกลบ3 a มันได้2ถูกไหม a มันได้2นะเอา2ตลอดก็เป็น 2y เท่ากับ บวกลบ 3x ถูกไหมครับ ถ้าจะให้บวก 3x ก่อนย้ายข้างมาก็เป็น 2y ลบ 3x เท่ากับ0 ก็คือเส้นนี้ครับ นี่ครับ เส้นสีส้มนิดๆครับในเส้นนี้นะครับ ต่อไปถ้าใช้ลบ 3x มันก็ได้นะครับ 2y ลบ 3x แยกมาเป็นบวก 3x เท่ากับ 0โอเคครับคือเส้นสีแดงครับ โอเคครับเราจะได้สมการเส้นกำกับนะครับ2เส้นนี้โอเคนะครับ ต่อไปครับหาความยาวแกนตามขวางความยาวแกนสังยุค และความยาวเลตัสเรกตัม ขั้นแรกหาเลตัสเรกตัมก่อนครับก็คือเส้นตรงที่ลากผ่านโฟกัสแล้วตัดกับกราฟครับ นี่ครับเส้นนี้ครับเส้นสีน้ำเงินนะครับลาก ตั้งฉากกับโฟกัสนะครับ ตั้งฉากแกนเอกครับหรือแกนสังยุคแกนตามขวางครับแล้วผ่านจุดโฟกัสแล้วตัดกราฟตัวนี้เขาเรียกว่าลาตัสเรกตัมนะครับ มีความยาว9นะครับมีความยาว9ครับเกิดจากอะไรครับ 2b กำลัง2ส่วน a ครับ โอเคย่อนะเส้นลาตัสแล้วครับ เลตัสกันนะครับเลตัส เส้นเลตัส ยาวเท่ากับ 2b กำลัง2ส่วน a b เท่าไหร่ครับ b ก็คือ3 3 2ได้9 a อะไรเป็น a คือ2เอาค่าบวกนะครับ ถอนออกมา เส้นลาตัส ยาว9หน่วย ยาว9หน่วยตัวนี้ครับก็คือถ้าภาพนี้คือ HI ในภาพนี้ก็คือ F G G F ได้9หมดเลยครับนะครับ ต่อไป ความยาวแกนตามขวางแกนเอกนะครับตรงนี้ครับ แค่นี้อะไรครับแค่นี้มัน2มันก็ตอบ4ครับยาว4แกนตามขวางยาว4ต่อไปแกนสังยุคแกนโทครับ ตรงนี้ครับ ครึ่งเดียวมันยาว3แล้วทั้งหมดก็ยาว6หน่วย นะครับตอบเป็นหน่วยนะครับ ความยาวเส้นลาตัสเรกตัมคือเส้นนี้นะครับเส้นตรงนี้ครับนะครับยาว9หน่วย ความยาวแกนตามขวางแกนเอกครับตรงนี้ยาว4หน่วย ความยาวแกนสังยุคคือแกนโทตรงนี้ครับแกนโทหรือแกนสังยุคครับยาว6หน่วย โอเคนะครับได้นะครับข้อ2ครับจากสมการไฮเพอร์โบลา x กำลัง2ส่วน4กำลัง2ลบ y กำลัง2ส่วน3กำลัง2เท่ากับ1นะครับ เหมือนเดิมครับแกนตามเอกนะครับหรือแกนตามขวางขนานแกน x นั่นเองครับหรือแกนนอนเพราะขึ้นใน x กำลัง2ก่อนครับ โอเคนะครับเอาก็เริ่มครับขั้นแรกหาครับหา a b c ครับก็เริ่ม a กำลัง2เท่ากับอะไรครับเท่ากับนี่ครับ16นะครับ อัน a เดียวได้อะไรครับบวกลบ4หรือ4ครับถ้าใช้ค่าบวกนะต่อไป c b ก่อนครับ b กำลังสอง ก็คือ9ถูกไหมครับ ท่าน b เดียวได้บวกลบ3ต่อไปหา c กำลังสองครับ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสอง ก็เป็นอะไรครับ16บวก9ได้25ถูกครับพัน c เดียวคือบวกลบ5ถูกไหมครับ ได้นะ นี่ครับ จากรูปมาตรฐานนี่ครับท่านเรียนงงครับนี่ครับ a กำลังสองเท่ากับ16 a เดียวได้บวกลบ4 b กำลังสองเท่ากับ9 b เดียวได้บวกลบ3ส่วน c กำลังสองหาได้จากสูตรนี้ครับ โอเคนะครับ จุดยอดบริเวณศูนย์ครูใส่นี้ก่อนให้เห็นชัดเจนนะเราก็เริ่มใส่ความยาวจุดยอดก่อน นี่ครับ a เป็น4ถูกครับ a ไม่ได้4มีทั้งซ้ายและขวาหันจุดยอดก็คือ4 0ทั้งนี้ก็ลบ4 0ใส่จุดยอดนะสองข้างนะครับใส่พิกัด ทันนะครับได้นะ ต่อไปโฟกัสนะครับบวกลบ4แล้วก็0นะครับแล้วก็ใส่ c ได้แบบ c ได้5ครับ นี่ครับ โฟกัสนะเส้นนี้นะยาว5ทั้งซ้ายและขวานะครับ ตอนนั้นผมนี้โฟกัสได้เท่าไหร่ครับจุดนี้5 0แล้วตรงนี้คือลบ5 0นะก็ใส่จุดโฟกัสนะ2จุด ใส่พิกัด ทันนะครับ เห็นนะ f 1 5 0 f 2ลบ5 0นะครับต่อไป จุดปลายแกนโทครับ ก็คือนะครับ 0b ลบแล้วก็0ลบ b b ได้ครับ b ได้3ถูกไหมครับ b ได้3ก็ใส่เข้าไปครับ นี่ครับ b เป็น3เพราะพิกัดตรงนี้คือ0 3แล้วตรงนี้คือ0ลบ3ครับ โอเคนะครับได้นะ b อันนี้เราครับ เราสร้างสี่เหลี่ยมนะครับจากการสร้างสี่เหลี่ยมสร้างไงครับตรงนี้ครับหลักการง่ายๆครับ ตีตารางขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมครับนะครับ ผ่าจุดยอด ผ่าจุดปลายแกนโทนะครับนี่ครับสี่เหลี่ยมขึ้นมาตีปั๊บนี่ครับเป็นกรอบสี่เหลี่ยม ลากเส้นตรง เส้นกำกับเชื่อม2เส้นตรงนี้ครับยาระแยงมุมครับเส้นแยงมุม นี่ครับได้2เส้นนะครับ พันแสดงว่ากราฟไฮเปอร์โบลาเราตรงนี้ครับอยู่ช่วงนี้ นี่ครับไฮเปอร์โบลาครับตรงนี้ เดี๋ยวคุณให้ดูกราฟนะครับคุณใส่กราฟครับ นี่ครับไฮเปอร์โบลานะครับ กราฟที่เกิดขึ้น นะครับ โอเคนะครับต่อไปครับ เราจะหาสมการเส้นกำกับได้จากไหนครับจากที่เราบอกไปแล้วครับที่เราใช้สูตรครับ y เท่ากับ บวกลบ b ส่วน a คูณ x แทนค่าครับ b ก็คือ3 b ตรงนี้นะครับ b นะ b 3 a คือนี่ครับ a 4พอ4คูณตลอดก็เป็น 4y เท่ากับ บวกลบ 3x โอเคครับคุณวิทยานะก็ได้2เส้นนี้ออกมานะครับนี่คือสมการเส้นกำกับ2เส้นนะครับ เขาใช้ 3x นะเอา 3x ถ้าคูณ 3x เป็นบวกนะ ย้าย 4y มาเป็นลบ 4y โอเคครับคือเส้นนี้ถูกครับ ลบ 3x แยกมาฝั่งนี้เป็นบวก 3x เท่ากับ0ถูกไหมครับก็คือเส้นสีแดงนะครับ ความยาวลาตัสเรกตัมนะครับ ลาตัสเรกตัมนะครับ ก็คือเส้นนี้ครับลากเส้นตรงนะครับ ให้ตั้งฉากกับแกนเอกนะครับแล้วก็ผ่านจุดโฟกัสทั้งสอง ลากฟับนี่ครับ เส้นสีน้ำเงินครับแต่เราหาความยาวลาตัสคือตรงนี้นะครับลาตัสหรือเลตัสเรกตัมแค่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับผมใช้ภาษาอังกฤษเลแล้วกันนะลาแต่ตัวย่อนะครับลา เท่ากับอะไรครับ 2b กำลัง2ส่วน a ก็คือ2คูณ b กำลัง2 b กำลัง2เท่าไหร่ครับ b กำลัง2คือ9 a ก็คือ4ถูกไหมครับ2ตัด4เหลือ2 2หาร9ได้ 4.5 นี่ครับ เส้นลาตัสเรกตัมยาว 4.5 นะครับเห็นไหมครับ ยาว 4.5 นะครับสองข้างนะครับยาวเท่ากันนะ 4.5 นะ โอเคนะครับเห็นไหมครับเห็นนะไม่งงนะ 2.5 ได้ 4.5 นะครับ ต่อไปความยาวแกนโท แกนโทนี่ครับ หรือความยาวสังยุคนะครับ ครึ่งหนึ่ง3ก็ยาว6ครับ นั่นแสดงว่าสังยุคที่ยาว6นะครับ ยาว6ต่อไปความยาวตามขวางแกนเอกครับ ครับ ครึ่งหนึ่งมัน4ก็ยาว8นั่นเองครับ ทันไหมครับอ้าวสรุปอีกทีครับ ความยาวลาเตอร์เรกตัมก็คือ 4.5 ตัวนี้ครับก็คือเส้นนี้ครับแค่ตรงนี้นะครับ 4.5 ความยาวแกนตามขวางแกนเอกครับนี่ครับยาว 8 2a a มันคือ 4 2 4 เป็น 8 ความยาวแกนสังยุคแกนโท 2b b มัน 3 2 3 เป็น 6 โอเคนะครับน่าจะได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ